MONOMAX จัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่นะครับ ภายใต้แคมเปญ New Season New Home เพื่อประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ Emirates เอฟ เอ Cup เนี่ยจะอยู่ในมือของ MONOMAX ตลอด หก ปีเต็ม พร้อมจะสตรีมมิ่งผ่าน สาม ประเทศ ไทย ลาว และกัมพูชาครับ หนึ่งใน key point หลักของการจัดงานแถลงข่าวอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ คือการตอบคำถามกับสิ่งที่แฟนบอลทั่วประเทศอยากทราบมากที่สุด นั่นคือค่าแพ็กเกจลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้าเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ จะเป็นราคาที่คนไทยจับต้องได้หรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยก็พอจะทราบมาว่าบริษัท Jasmine International หรือว่า แจ๊ส คือผู้ได้ลิขสิทธิ์โดยตรงจากพรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนแหละครับตอนนั้นข่าวออกมาก็คืออาจจะไม่ถึง สี่ร้อย บาทใช่ไหมครับดูได้ทั้งฟุตบอลความบันเทิงจัดเต็ม ซึ่งถ้าตามราคานี้จริงเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับไม่ได้แพงโอเวอร์จนเกินไป แต่สิ่งที่ผมอึ้งมากกว่าก็คือการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ที่ผมไปร่วมงานนี่แหละครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆจะได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า สามร้อยแปดสิบ คู่ต่อซีซั่นและ เอฟ เอ Cup แบบถูกลิขสิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทาง MONOMAX ในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ฟังไม่ผิดครับ ไม่ถึง สี่ร้อย บาทด้วยซ้ำ ตอนนี้ สามร้อย บาทก็ไม่ถึง เป็นราคาที่โคตรจะถูก และเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ ยิ่งกว่านั้นครับ แพ็กเกจรายปียังคุ้มแสนคุ้ม แค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ตกเฉลี่ยเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เอาจริงๆ ราคานี้เนี่ยเหมือนคุณไปกินชาบูได้หนึ่งมื้อนะครับ แต่กลับกันครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุณดูได้ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอด หนึ่ง เดือน ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้คุณน่าจะเห็นแล้วว่ามันคุ้มค่ามากขนาดไหน เป็นราคาที่ MONOMAX ทำให้เห็นว่าต่อให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นลีกระดับโลก แต่ฟุตบอลเป็นของทุกคน มันทำให้คนธรรมดาได้ดูฟุตบอลแบบถูกลิขสิทธิ์เพื่อเชียร์ทีมที่พวกเขารักนั่นเองครับ มากไปกว่านั้นครับ คือถ้าใครเป็นสมาชิก เอ เอส Partner คนสำคัญของ MONOMAX คุณจะได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบถูกลงไปอีก เหลือเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคาแพ็กเกจทั้งซีซั่นคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เฉลี่ยตกเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท คุณเอ้ย จะถูกไปไหนพี่จ๋า เพราะมันไม่ใช่แค่ฟุตบอลต่างประเทศนะครับ แต่ว่ายังรวมไปถึงไทยลีก ภาพยนตร์ ซีรีส์ชื่อดัง ที่จะอัดแน่นแบบครบวงจร ผ่านทางสตรีมมิ่งของทั้ง MONOMAX และ เอ ไอ เอส Play เขาล่ะครับ ฟังราคาคุณอึ้งแล้วใช่ไหม แต่ที่ MONOMAX เล่นใหญ่มากกว่านั้นเยอะครับ โดยมีการเชิญโอปอลสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์มงฟ้าคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนี้ ทั้งโชว์พลังเสียง เดินแบบแฟชั่นต่อหน้าถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมไม่แปลกใจเลยครับ ที่เธอคู่ควรกับตำแหน่งคนที่สวยที่สุดในโลกคำว่างดงามเนี่ยน้อยไปสำหรับโอปอลครับ แต่ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ภายในงานยังมีนักฟุตบอลชื่อดังในตำนานอย่างเดวิดเจมส์ไรอันกิกและโรแบร์ตปิลาสที่บินตรงมาจากประเทศอังกฤษเพื่อมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานนี้โดยเฉพาะ พร้อมยังมีเซอร์ไพรส์ครับ ได้เห็นโชว์สุดพิเศษเพลง One Shot จากศิลปินอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมและพี่ก๊อฟ Fucking Hero รวมถึงยังมีวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างวง ที เอช เอ็กซ์ อีกด้วยครับ สุดท้ายนี้ครับ นี่ไม่ใช่แค่งานประกาศศักดา MONOMAX ครับ แต่มันเป็นงานคืนความสุขให้กับแฟนบอลทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าคุณจะเจอกับข้าวของที่แพงขึ้นเรื่อยๆมากแค่ไหนในปัจจุบัน แต่ MONOMAX ทำให้ทุกคนได้ดูฟุตบอลแบบราคาย่อมเยาไม่ว่าจะไทยลีกพรีเมียร์ลีกผมว่านี่เป็นการสร้างความสุขเล็กๆ และใช้ฟุตบอลเยียวยาจิตใจ ในวันที่โลกอาจจะดูโหดร้ายเกินไปกับเรา ขอให้ทุกคน enjoy กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ถ่ายทอดผ่านแพลตฟอร์ม MONOMAX ในซีซั่นหน้านะครับ บอกเลยว่ามันจะต้องสนุกและเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ